น้อยตัวน้อยเอามาดิ
สวัสดีครับ
ไอ้เนี่ยเราเลยจ้างกูเลยเดียวเอามาฮะ
สาระเกี่ยวกับช้างวันนี้ก็คือ จะมาให้ดู ฟันช้างและการ พลัด ของฟันช้างนะครับ
เอา
ธรรมชาติของช้างโดยรวมเนี่ยจะ พลัดฟัน ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับแต่ละเชือกครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น ฟันของ พังอันนาครับนะครับ ก็ได้ลุด แล้วก็พลัด การสังเกตของช้างนะครับก็คือของพังอันนา น่าจะพลัด ฟัน รอบที่2ครับเพราะช้างอายุประมาณ9 ปี 10 ปีครับ สังเกตนะครับผมคิดว่าช้างนี่กำลังจะพลัดฟันก็คือก็เป็นไปตามอย่างที่ผมคิดครับก็คือหญ้าจะกิน เคี้ยวก็ไม่ค่อยเต็มทีครับอาปากก็ไม่ค่อยเต็มทีครับจะเคี้ยวยาบแล้วก็ขี้จะออกมายาบเหมือนช้างที่ฟันไม่ค่อยดีครับขี้ยาบครับนะครับแล้วก็ จะ อาการก็คือจะโรยๆจะเหมือนกับว่า เหมือนคน เจ็บ ไม่ค่อยสบายตัวครับแล้วก็ มาเมื่อเช้าวันนี้ก็ ฟันก็ได้ตกนะครับได้ตกให้พวกเราได้เห็นครับแล้วก็ได้รู้จุดครับว่าช้างตอนนี้คือที่ว่ามีอาการแบบนี้ก็คือพลัดฟันครับ พังอันหน้าครับบอลตรงบอลตรงบอลตรง บอลตรงบอลตรง บอลตรงบอลตรงบอลหาปะดู ไหนดูฟันหน่อยเร็ว ไม่ดู ไม่ดู นี่รู้จะเอา กล่องรู้อันนี้ ใช่
ไม่ป้าวิ่งก็ลงพ่อไอ้คน ป้าวิ่ง ตัดป้า
คือถ้าช้าง กินดีสมบูรณ์แล้วก็ไม่อ้วนขึ้นนะครับอ้วนชาเนี่ยแสดงว่าช้างไม่ค่อยปกติแล้วครับนะครับต้องช้างไม่ปกติแล้วในร่างกายนะครับเพราะงั้นเราต้องหาจุดจับจุดไอ้ทู่ครับแต่ตอนนี้ก็คือได้ลงแล้วครับเพราะว่า ช้างมีอาการจะพลัดฟันครับนะครับไม่ค่อยร่าเริงหลังจากนี้ก็คือ ก็กินได้ปกติครับพอฟันข้าวปกติก็โอเคแล้วครับฟันขึ้นตามปกติครับ กล้วยมาเอาให้กินดูนะครับว่าหลุดตรงไหนบอลนะบอล บอลบอลบอล
เอาบน
เอาปะอ่ะ
ข้างซ้ายข้าง
ลงข้างบนเอาข้างบนข้างบนครับด้านบนครับ เอา จากนี้เดี๋ยวใจ
เอาบอลดู
บอล รถด้านหลังนี่จ้ะฟันหลังครับรถ เอา ฟันหลังครับ ฟันหลังรถครับ ฟันหลังรถกับป้อมฟันหลังเอ็นชัดเจนแล้วเป็นฟันหลังครับ ครับ นี่คนที่สองแล้วครับคนที่สองนายเป็นคนที่สองของพังอันนาครับ รอบที่สามก็น่าจะอยู่ประมาณอายุประมาณ16 17 ปีไม่แน่นอนครับช้างแต่ละเชือกครับ นะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ก็ได้หลงนะครับได้หลงใจให้เป็นกังวลว่าช้างที่ไม่ค่อยกินหญ้าที่ว่า เนี่ยเป็นเพราะอะไรครับโอเคครับ พังอันนาครับที่มาchanghai Thailand changhai channel ครับสาวสาวอ้อครับ นี่ก็พังไข่มุกครับ ตอนนี้ก็ ช่วงปีใหม่ก็ได้ผสมกับปลายไมโรไปแล้วครับ4 ครั้งครับ ก็ มาลุ้นมาช่วยกันลุ้นนะครับว่าจะ ได้ฟังข่าวดีหรือเปล่าครับจะได้มีทายาทหรือเปล่าครับจะท้องจะติดหรือไม่ติดครับจะติดลูกหรือไม่ติดครับ โอเคครับ ช้างให้ยามเย็นที่ บ้านในด้านครับทำทองล่าง อำเภอตะพุดจังหวัดพังงาครับ เรียงรายไปด้วยธรรมชาติที่สวยงามครับแล้วก็หญ้าที่อุดมสมบูรณ์ของช้างครับ สวัสดีครับ